ไอ้นู้นในกระมังนั่นคืออะไรครับนะ โอ้ โอ้เอาเดี๋ยวได้ เดี๋ยว ไหนมาผมได้ดูอีกอันหนึ่งนะครับนี่คือวิถีชนบท นะครับ ท้องไร่ไปนาเรา นะครับ เอาแล้ว มีหลอดไฟติดไหมครับดิ โอ้นี่ก็คือ นะครับใช้ดัก แมลง นะครับนี่ก็คือ
อันนี้ก็เป็นรายได้ดีเหมือนกันรายได้เสริมดี
เอามันลงหลายตัวไหม
แมงซอนตอนนี้ก็โลละ 100แมงซอนก็โลละ100ถึง120 บาท
เอาแล้วคืนหนึ่งเขาลงได้ ประมาณไหนครับ
คืนหนึ่ง ตรงเนี้ยจุดเดียวก็จะประมาณ ถ้ามัน แมงซอนเยอะก็ลงได้เป็น4 โล 5 โล
โอ้โห นะครับท่านผู้ชมดูนะครับนี่คือ นะครับแบบว่า ท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะครับดูนะครับนี่ก็คือแบบว่าสามารถ ดัดแปลงเอามาทำ อะไรได้หลายๆอย่างเลยผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ โอ้จะใช้ดักแมลง
ก็จะมีแบตเตอรี่มาวางไว้แล้วก็จะมีไฟติด
ครับผม
เอาไฟมาติดล่อ แล้วจะดีที่สุดก็
แล้วทีนี้เรามาเก็บตอนไหน
ดูเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆเพราะว่ามันเยอะ
อืมครับ คือเขาจะลงไปในน้ำ
มันจะบินมาชนนี่
หรืออย่างคืนนี้เขาลงไหม
ครับแล้วก็ลง
แบบว่าที่ช่วงเวลาที่มาเปิดไฟนะครับ
ตอนค่ำ
อ๋อช่วงพอค่ำแล้วก็
ผมมีถ่ายไว้ก็มี
บินวิ่งชวนตัวเลย
เสียง ที่นี่เราก็มาเลียนแบบเสียงมันเพื่อเหมือนไป
โอ้ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ นะครับอาหารพื้นบ้าน หรือว่า ตัวแมงกะชอน
ช่วงนี้ดินมันชื้นมัน
นะครับที่ การดัก
เนี่ยรูมันจะอยู่แบบนี้ครับ
การจับแมงกะชอน โอ้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเคยเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับตัวแมงกะชอน
ทีนี้
นี่ครับ
เวลาเขาหว่านข้าวนะครับครูเวลามันหน้าแล้งอ่ะ มันจะเข้าไปกัดรากข้าว ที่ข้าวเหลืองๆตายนี่คือ
ก็คือจะใช้ไฟล่อแล้วก็จะเปิดเสียง
เล่นรากข้าว
นะครับ เขาก็จะบินมา
คือมันก็ไม่เชิงว่ากัดนะครับมันก็จะไปทำขุยอยู่เนี่ยแล้วทีเนี้ยรากข้าวมันลอย
เนี่ย นี่ครับ
พอรากข้าวลอยมัน
พอบินมาเขาก็จะมากระทบผ้า
ก็
แล้วก็จะมาหล่นในน้ำ เขาบอกคืนหนึ่งได้เป็นโล ครับเริ่มมาแล้วนะครับ นี่ครับเห็นตัวไหมครับท่านผู้ชม นี่คือแมงกะชอนการดักจับ แมงกะชอนของ ภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับที่บ้านพุทธจลกด้วย อันนี้คือเพิ่งมาดักได้สักครู่นะครับเดี๋ยว นะครับก็
อันนี้เราก็ใช้เสียงอัดเข้าแผ่นไดรฟ์
จะมาเก็บ ครับ
แล้วก็แอมจิ๋วแอมขยาย พ่วงแบตเตอรี่
แล้วอันนี้เราก็เปิดไว้ทั้งคืนมือแล้วแต่ว่า
ใช่ครับทั้งคืน
เป็น โอ้
แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอะครับช่วงมีนาเมษา มันจะลงดี มันจะลงทั้งคืน เพราะว่ามันร้อน มันร้อนพอมันได้ยิน เหมือนคล้ายๆว่าคลื่นเสียงเนี่ยมัน พอมันมีคลื่นเสียงไปกระทบเขตประสาทของ
โอ้เขาบินมาเสร็จแล้วมันก็ไอตัวนี้แล้วก็ร่วงไปในน้ำ อ้วนปึ๊กสมบูรณ์เลยเนี่ยโอ้นี่คือ การจับแมงกะชอนนะครับท่านผู้ชม ก็จับแบบนี้เองเราก็ไม่เคยเห็นนะครับนี่ก็คือ นะครับภูมิปัญญาชาวบ้าน นะครับซึ่ง
เนี่ยเสียง ตามธรรมชาติ แล้วพอเราเอาไว้นี่รอบมัน
ไอเราก็สงสัยว่ามายังไงนะครับ นะครับหลายๆท่านก็จะได้รู้นะครับว่า แมงกะชอนนะครับนี่คือเขามาจับกันตรงนี้นะครับนี่ นะครับนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้าน
มันก็หลายบาท ค่าแบตเตอรี่ค่า